ไม่เจอกันนานทำอะไร
เรื่องที่สอง นี่คือเรื่องหนึ่งที่พี่น้องเราบอกว่าหลวงตาพูดมั่ง
มาบ้าง ชัดเจนนะคะทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไป
นะเพราะอย่างน้อย จะได้นะช่วยให้นะเราได้รู้เรื่องอื่นบ้างฟังจากคนอื่นก็ไม่มันเหมือนฟังกับหลวงตาว่างั้นก็เอาเนี่ยเอาใจแล้วนะธรรมดาก็ไม่อยากไปยุ่งอีกเลย
แล้วหลังจากวันนั้น กลับมาที่ นั่ง เราได้เสด็จไปที่พระบรมมหาราชวัง
เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันปิดกันไม่ได้แต่วันนี้เนี่ยนะ
ไม่มีอะไร
ทราบนะครับบางท่านที่อาจจะไม่ทราบเลยเราต้องท่านที่ยังไม่ทราบแล้วก็ได้มารับทราบพร้อมเพรียงกันนะครับ
คนที่อยู่ในประเทศไทยพูดไม่ได้พูดแล้วถึงตาย ไอ้สองตัวเนี่ยนะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพนะครับเรียนเชิญผู้บังคับบัญชาในส่วนของ
ไอ้สองตัวเนี่ย หน้าที่มันจะพูดภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆวันนี้เนี่ยนะมันกำลังทำหน้าที่อุบาทอย่างหนึ่ง
ทหารตำรวจนะครับหัวหน้าส่วน พลเรือนนะครับ ก้าวแถวด้านหน้าครับ เชิญแถวหน้านะครับ
<laughs> คนไทยเราเนี่ยนะชอบเหลือเกินโอ้
รอการเรียกก่อนที่แถวกลางครับ
นะพ่อหลวงเราเนี่ยนะ เข้าใจเข้าถึงพัฒนาบ้างนะไปผลิตคำพูดนะไปผลิตคำพูดให้ฟังดูดีนะ <coughs> เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเข้าใจในการขูดรีดไง ก็บอกแล้วโคตระพ่อโคตระแม่มันทั้งนั้น นะโคตระพ่อโคตระแม่มันทั้งนั้นแหละมั่นคงมั่งคั่งอย่างยืนนะประชาชนวันนี้เนี่ยนะ
นะครับ
เหมือนซากศพเข้าไปทุกวันแล้ว นะ อะไรก็ครูเคลอเดี๋ยวนี้ต้องไม่นะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเลย อยากจะเท้ายัดปากเลย มึงไปถามเลยว่าไอ้มั่นคงเนี่ยใครมั่นคง
ครับก็เป็นว่าเสร็จสิ้นกิจกรรมบรรยายเทศพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับ
ไอ้สองตัวเนี่ยนะ ใช้เงินนะเพื่อที่จะเอาไปให้กับนะผบ.พันผบ.
ก็ต้องขอขอบคุณท่านพลเรือตำรวจ แม่ทัพภาคที่ 2 หัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่าน
พลผบ.ร้อยอะไรต่างๆเนี่ยใส่กระเป๋าไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็ผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่นะใหญ่มากเลย
รวมถึง เจ้าที่เบื้องหลังการจัดงานทุกท่านนะครับทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกัน
ทั้งหมดเนี่ยผลประโยชน์ทั้งหมดที่ถูกส่งไปถึงวังครับ
จัดการในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพิธีกร
ขอยืนยันกับท่านว่านี่ไม่ใช่เป็นการโจมตีวังหรือว่าไปพูดในวังเสื่อมเสีย
นะครับ ในวันนี้ที่มา บรรยายนั่นก็คือนายกองจุฬาและนาคชเสนี
แต่นี่คือข้อเท็จจริง
เป็นมันเป็นไปแล้วผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงหมา ตามันไม่มีแววสายเกินไปเสียแล้วนะผู้ใหญ่บ้านสายมันสายเกินไป คนไทยเขาตาสว่างส่งเสียงไปถึงชาววังรู้กันบ้างไหมนอ สายมันสายเกินไป คนไทยเขาเลยไม่รอให้โอกาสมากพอแล้วผู้ใหญ่บ้าน